ป๊อป 1 2 3นะครับสวัสดีนะครับอันยองอาเซโยนิเห่า สลามอะลัยกุม Good morning นะสวัสดีทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับ youtube.com นะโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด เป็นสำคัญการพยากรณ์เป็นการทายแบบโดยรวม นะครับจากดาวจรในดวงชะตาเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต นะครับตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล นะครับก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ กด Subscribe นะครับกดติดตามช่อง YouTube นะแล้วกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลย นะครับ บริการอื่นๆเพิ่มเติม นะถ้าใครสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะครับ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถ นะ ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับดูบ้านเลขที่นะดู เบอร์โทรศัพท์ดูบัตรประชาชนก็ได้ นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาประจำในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2563 นะครับขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 ปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆเพราะฤกษ์ล่างเสีย นะครับแต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้เป็นมงคลในดวงชะตา นะ คนที่ฝันในขึ้น 14 ค่ำ นะครับความฝันในขึ้น 14 ค่ำเนี่ยเป็นความฝัน ความฝันในวันนี้เนี่ยจะต้องรอคอยไปอีกนานเลย นะครับแต่ความฝันจะเป็นจริงนะแต่ก็ต้องรอคอยไปอีกสัก ระยะหนึ่ง นะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาจะรักษา นะครับ ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาก็รักษา นะตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภ นะครับก็ทาไปเลยนะในดวงชะตา มาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ CMC ประจำในวันนี้ได้ใบที่ 65นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะทำการสิ่งใดนะครับต้องไต่ตองให้รอบคอบ นะก่อนจึงจะดำเนินการนะครับ การวางตัวที่เหมาะสมก็จะส่งผลที่ดีต่อดวงชะตาของท่าน ท่านก็จะปลอดภัยและมีความสุข สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่สมหวังสมความปรารถนา ขอให้ท่านมีความพยายามต่อไป ในที่สุดท่านก็จะสมหวัง นะครับ ในด้านความรักเนี่ยท่านจะต้องอดทน รอคอยด้วยความจริงใจจริงจัง และมั่นคง ท่านจะสมหวังในความรักในที่สุด ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ นะครับ การดำเนินการต่างๆค่อยเป็นค่อยไปจะเป็นผลดีต่อดวงชะตาของท่าน ส่วนในด้านการงานนะครับท่านกำลังหางานทำอยู่ควรมีผู้ใหญ่แนะนำ นะครับจะเป็นผลดีต่อดวงชะตาของท่านนะ คะแนนสอบในวันนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเอง ระดับปานกลางนะ มาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาว มาถึงเอาคนที่ไม่ดีก่อน วันนี้คนเกิดในวันเสาร์ต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีสัญจรไม่ดีนะครับ1วัน ระมัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆเคราะห์ภัยเคราะห์กรรมในอดีต นะจะมีปัญหาในวันนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยเรื่องเสียหายนะครับถ้าดาวเสาร์อยู่ที่ไหนให้คุณระมัดระวังตัวเอง นะอย่างน้อยๆก็อาจจะมีดบาดกระดาษบาด นะครับ แล้วก็คนที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรวมถึงมรดก คุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงที่ดีดาวจันทร์อยู่ที่ไหนวันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภและการเงิน มีโอกาสได้เงิน นะครับ นะจันทร์อยู่ไหนล่ะจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ นะขอ เงินทองให้หมอฤทธิ์ <laughs> สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับวันนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้ความอดทนความขยันหมั่นเพียรความบักบั่น ถึงจะดีนะครับคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะ ดวงชะตาคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับพบมิตรที่ดี ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีคุณจะมีความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คบหาอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่มีความรู้นะครับเป็นนักวิชาการหลักการ นะเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่เจ้ากฎเกณฑ์เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิก ไปบ้างนะในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคเวรโรคกรรมแล้วก็โรคลมต่างๆด้วย สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีม่วง นะครับสีม่วงไม่ดี สีที่ดีประจำวันสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีแดง นะครับสีบานเย็นได้ แล้วก็สีเขียวได้ นะครับอัญมณีในวันนี้ก็คือทองคำ ทองคำดีมาก นะแต่ถ้าทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยคุณซื้อมากินเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังเบาหวานด้วยนะ กินแล้วน้ำตาลมันขึ้น นะครับเวลาคุณใส่สั่งก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ชามหนึ่ง มาถึงเสร็จตักเลยน้ำตาล2ช้อนโต๊ะ <laughs> ให้หวานเข้าไป <coughs> แบตแค่ 14% เองนั่นน่ะ <coughs> ชาร์จไปด้วยนะ แล้วแต่ไม่เป็นไรนะทำงานหนักนะลืมชาร์จ ดูคลิป <laughs> ทำงานหนักนะ ต่อมานะครับ ทิศที่เป็นมงคลประจำวันนี้ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้นะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในดวงชะตา ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรมากมายนะ ก็จะมีดาวพระจันทร์ ดาวจันทร์ย้ายราศีดาวจันทร์ไปอยู่ที่ราศีพิจิก เวลา 12:20 น.ไปแล้ว ดาวจันทร์ก็ไปเกาะนวางดาวจันทร์เป็นนวางของตัวเอง ก็ถือว่าดีมีกำลังในตัวเอง แต่โดยตำแหน่งเป็นนิจ เป็นจันโร นะครับถ้าผลนั้นที่ได้มาก็จะได้แบบไม่มั่นคงถาวร ดวงชะตาความรักมีปัญหา นะครับไม่ดีความรักในดวงชะตา ดังคำพยากรณ์ที่ว่านิจจันมีโลกลิบทรัพย์ชิบหายมีเมียร้ายกาลีอัปปรีชั่ว นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยดีนะ จันเกาะนวางเพชฌฆาตแห่งฤกษ์จึงทำให้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดทำอะไรทำจริงเป็นคนที่โมโหร้าย ร้ายไหมโมโหร้ายนะ <laughs> โหร้าย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเด็ดขาดครับ นะผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเด็ดขาดนะในดวงชะตา สำหรับแล้วก็คนที่เกิดในราศีกันแล้วก็ ราศีกันกับชาวราศีเมถุนวันนี้คุณจะมีโอกาสที่จะมีกำไร นะครับมีเงินมีทองเข้ามาที่ดีในดวงชะตาคนเกิดชาว ราศีตุล กับราศีพฤษภเนี่ยวันนี้คุณมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญานิติกรรม ต่างๆนะครับที่ดีในดวงชะตาคุณในวันนี้นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆในดวงชะตาของ คุณนะครับ โอเคมาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดกันอย่างรวดเร็วมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลย ชาวราศีเมษนะครับวันนี้คุณอาจจะมีมรสุม อะไรที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิต ในเรื่องการงาน หรือถ้าใครทำงานอยู่มันจะมีปัญหาเข้ามานะครับให้คุณเตรียมตั้งรับเอาไว้ นะช้างกูอยู่ไหน <laughs> ให้เตรียมตั้งรับเอาไว้นะ ด้วยเช่นกัน ในด้านการเงินคุณเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนะครับถ้าคุณทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็ มีโอกาสที่ดี จะประสบผลความสำเร็จ ส่วนในด้านความรัก นะครับดาวคนรักคู่ครองเนี่ยยังอยู่ในภพสหชะ นะและเป็นปฐมเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักคู่ครองถ้าคนโสดก็พบเจอกับ สังคมหมู่มากกับคนเยอะๆจากการติดต่อสื่อสารต่างๆหรือเพื่อนเป็นคู่ก็ได้นะในดวงชะตาของชาวราศี เมษนะครับ <coughs> ชาวราศีเมษ ไปแรกได้ทัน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  กาแล็กซี่ฟิล์มเสนอพายุล่างพาดูเดือดมาเรื่องใจปามลาดกับสุริ <laughs> จำไม่ได้เลย ดำน้ำ ฟับ เด็กถือเหรียญนะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะส่วนมากคนที่ อายุน้อยกว่านะนำลาภมาให้ นะครับนำลาภให้ก็อย่าลืมน้ำตกส้มตำเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะ คือ บางคนนะครับคุณก็อาจจะมีอำนาจในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องการงานการเงิน นะครับมีอำนาจในการตัดสินใจหรือควบคุมในเรื่องการเงินอยู่ นะครับแต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาตกเป็นเบี้ยล่าง นะครับคอยทำตามคำสั่งในด้านต่างๆก็ได้ แล้วก็ส่วนในด้านการงานของคุณในวันนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อในเรื่องการงานนะครับ ชาวราศี พฤษภวันนี้คุณได้ฟอก10ถ้วย ดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ วันนี้คุณจะมีความสุขในครอบครัว happy ending ที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับ ดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องสูญเสียเกิดขึ้น มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ นะครับ บางคนอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นก็ ดูแลสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านให้ดี ดาวพระพฤหัสบดีคุณเป็น8อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาท นะครับ กับ ผู้ใหญ่ในบ้านในด้านสุขภาพร่างกายต่างๆ ในด้านการเงินนะครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยมันจะเป็นอริก็ต่อชะตา ดวงคุณมีเรื่องเสียเงินแน่ๆ วันนี้ คุณมีเรื่องเสียเงินแน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงในด้านการเงินนะครับ ชาวราศี เมถุนวันนี้ได้ฟับ โดยชาริออต ดวงชะตาคุณนะครับ มีเกณฑ์จะไปสู้รบ นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลุยให้เต็มที่เลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ความสามารถของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ คืออาจจะมี การถูกจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือการหึงหวง นะ หรือบางคนก็อาจจะ ไม่ชอบนะครับ ถูกใส่ร้ายป้ายสีทำอะไรเกินหน้าเกินตา ไปหมดนะ ดาวจันทร์เนี่ยคุณอยู่ในภพปุตตะ นะครับ คุณก็จะมีโอกาสให้ดี นะ ในดวงชะตาอาจจะไปปรุงเสริมเติมแต่งให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัย แต่ว่ามันไม่ค่อยมั่นคงนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องการเงินเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะ วันนี้คุณเด่นเรื่องการเงินนะครับ ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟับ2เหรียญ ดวงชะตาคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ บางคนก็อาจจะมีอุปสรรค นะครับ อาจจะหมุนเงินไม่ก่อนทัน ติดขัด แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็จะหมุนเงินนะครับ เส้นยาแดงผ่าแปดเลย นะ ในดวงชะตา แต่คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถ นะครับ ในการบริหารจัดการการงานได้เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค อาจมีความขัดแย้ง อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยยอมคุณนะ แข็งข้อต่อต้าน มีแรงต้านในด้านต่างๆนะครับ ในด้านการงานเนี่ย ดาวพระศุกร์เนี่ยยังอยู่ในภพราภะ วันนี้ในเรื่องการงานนะครับ ถ้ามีการติดต่ออะไรก็แล้วแต่คุณก็จะได้ผลที่ดี ในด้านการงาน การเงินดาวพุธในวันนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนที่ดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆในดวงชะตาของคุณนะ ชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟับ8ถ้วย ดวงชะตาคุณนะครับ มีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะ บางคนก็อาจจะเข้าวัดทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับ บางคนก็อาจจะไปถือศีล ที่วัด นะ คืนหนึ่ง3วัน 7วัน 9วัน นะ หรือตลอดชีวิตก็ได้นะ แล้วแต่นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ บวชตลอดชีวิตนะ ก็ถือว่าโอเคดีในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน <coughs> ชาวลัคนา ราศีกัน วันนี้คุณจะต้องใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทระมัดระวังในทุกๆอย่าง นะครับ ถ้าคุณระมัดระวังตัวนะ ปัญหาหรือเรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยนะ ชาวลัคนาราศีกัน นะครับ ชาวราศีกันในวันนี้คุณได้ ฟับ Temperance ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาในด้านต่างๆนะครับ ในวันนี้นะ หรือบางคนอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการประนีประนอม การไกล่เกลี่ยก็ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาในวันนี้ นะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะ ดูแลที่ดี ได้รับการอุปถัมภ์ นะครับ บุตรบริวารก็ดีกับคุณ ไม่ได้มีปัญหาใดๆในดวงชะตา ชาวราศี ตุลนะครับ ในด้านการงานคุณก็มีโอกาสได้งานนะ แต่ว่ามันเป็นงานที่ เป็นจ็อบๆ เป็นอีเวนต์เท่านั้นเอง ชาวราศีตุลวันนี้คุณได้ฟับ 1ไม้เท้า ชาวลัคนาราศีตุลวันนี้คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหม่ อาจจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วก็หยิบยกขึ้นมาก็ได้ ในดวงชะตาของคุณ วันนี้เด่นในเรื่องการงาน นะครับ สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกวันนี้การงานของคุณนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ แต่รายได้จากงานที่คุณทำมารู้สึกว่ามันจะได้น้อย ผลกำไรได้น้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้อดทน ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับ แต่ในดวงชะตาเนี่ยถามว่าคุณจะได้เงินไหม ได้เงินแน่นอน แต่ได้น้อยนิด เพราะอะไร กระดุม เพราะว่าสู่พระ นะครับเครดิตคุณมากุมลัคนาในดวงชะตา มูลละกุมลักมันเป็นนิจ โดยตำแหน่งยังไงมันก็เป็นนิจ นะครับก็ดีกว่าที่คุณจะไม่ได้ นะในเรื่องการเงินการทอง ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ The Sun เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสประสบผลความสำเร็จ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะขอให้ได้เยอะๆ นะครับ ขึ้นอยู่กับโชคชะตา นะครับบางคนก็อาจจะได้แบบมหาศาลก็ได้ นะครับถ้าเมื่อถึงเวลาบุญกุศลคุณถึงยังไงก็ถึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้คุณมีโอกาสที่ดีนะ จะมีโอกาสได้รับการแบ่งสรรปันส่วน ในสิ่งต่างๆเข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีคน คอยอิจฉาริษยาคุณ นะครับในดวงชะตาพอได้ดีมาก็เริ่มมีคนใส่ร้ายป้ายสีพูดในทิศทางที่ไม่ดี นะครับ ในด้านการทำงานเนี่ยดาวพุธยังอยู่ในภพปัตตนิแต่คุณก็จะรับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟับ The Sun แหม เอาไปเลยชาวลัคนาราศีธนูคุณก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรนะครับในดวงชะตาเนี่ยถ้าคุณถามถึง คนรักเก่าๆนะจะติดต่อมาหาคุณไหมอะไรไหมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมังกร มีโอกาสได้พูดคุยกัน นะครับในดวงชะตา ในด้านการงานเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยยังอยู่ในภพอลิ ในดวงชะตาแต่คุณต้องระมัดระวังความขัดแย้งหรือในเรื่องของคดีความด้วยนะครับชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟับ The Tower วันนี้ มีเกณฑ์จะมีปัญหาและอุปสรรค อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการงาน แล้วก็เสาร์คุณเป็นกาลีวันนี้ด้วยนะคือก็ดูแลตัวเองนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับอาจจะเป็นแมวข่วนมีดบาดกระดาษบาดก็ได้นะ ต่อมาชาว ลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมเนี่ยในดวงชะตาของคุณ นะครับ วันนี้คุณอาจจะเหม่อลอยไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะครับขับรถขับลาก็ไม่ค่อยมีสติเพราะฉะนั้นให้มีสตินิดนึง ทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับในเรื่องการทำงานในวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษต้องใช้ความอดทนให้มาก การเงินคุณมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับในดวงชะตา ชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟอบ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ในเรื่องการงานเนี่ยคนเป็นคนที่เก่ง นะครับมีความสามารถปรับตัวในเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีเลย นะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้นำหรือผู้บริหารอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ระยะเวลา และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางด้วยตัวของมันเองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนในด้านการงานดาวกัมมะอยู่ภพลาภะ วันนี้งานของคุณที่มีอยู่ นะครับจะราบรื่นมีผลกำไรที่ดีเข้ามา ในด้านความรักเนี่ยดาวคู่ครองนั้นอยู่ในภพพันธุ นะครับคุณก็จะรับการช่วยเหลือ สนับสนุนจากญาติพี่น้องคนรักคู่ครองก็ทำตัวเปรียบเสมือนญาติ นะครับด้วยเช่นกัน ในด้านการเงินนะครับอังคารยังเป็นวินาศอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาเงินได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้ตามเป้าในดวงชะตาของคุณมากมายนัก ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟอบ6 ดาบ นะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับอุปสรรคต่างๆที่คุณพบเจอเนี่ยมันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง จะต้องใช้ระยะเวลาบ้าง ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณโอเคนี่คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง12ราศีถ้าใครสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ